หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราก็อยู่กับที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะ มา มาพัฒนา ไอ ดี สอง มาอัปเดต ไอ ดี สอง กันเลยดีกว่าหลังจากที่เกลือมาอย่างยาวนานนะครับผมไม่ได้ตัวอะไรมาแบบว่าเพิ่มเติมให้มันแบบว่าให้ทีมผมได้แข็งแกร่งขึ้นเลยนะครับผม ไอ ดี ที่สองเนาะก็คือนั่นแหละล่าสุดปัจจุบันก็นี่แหละก็คือเป็นตัวนี่แหละที่ผมเปิดได้นะ เออในที่สุดก็ได้แข็งแกร่งขึ้นแล้วเนาะอืมแล้วก็ อ่าร่างเก้าดาวเนี่ยก็ได้ปั้นสักทีนะเพราะว่าเอ่อได้มาผมก็ไม่ได้ปั้นนะครับผมนะไม่ได้ใช้ไม่ได้นี่เลยไม่ได้ทำเลยนะครับผมตัว ranger อ่าปกติเนาะรอบ ranger ปกติเนี่ยผมได้มาบางรอบบางบางรอบก็ไม่ได้เนาะก็ไม่ไม่ได้ปั้นนะครับผมบางรอบที่ได้ก็ไม่ได้ปั้นไม่ได้ใช้เลยนะครับผมนะก็ใช้ก็ใช้แค่เวลร้อยสี่สิบเลยนะครับผมนะแล้วก็ collabo ranger ก็เปิดอ่าไม่ได้เลยไม่ออกเลยก็ออกออกแค่คู่รองนะครับผมแต่ส่วนใหญ่จะไม่ออกแหละนะครับผมก็ นั่นแหละไม่ได้ทำเลยก็นี่แหละนะผมนี่ยาวนานเลยนะนี่คือเกลือจริงนะครับผมไม่ได้โกหกไม่ได้ล้อเล่นเลยคือมันน่าเศร้าเหลือเกินนะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรเราได้พัฒนา ไอ ดี สอง ก็คือนี่แหละนะครับผมนะโอ้โหได้จารึกไว้สักหน่อยแล้วกันนะ <laughs> คลิปนี้นะครับผมนะ ไอ ดี ที่สองได้ทำตัวนี้นะครับผมอ่า Boss คนนอกกฎหมายนะครับผมเป็นร่างเก้าดาวนะครับผมนะซึ่งร่างเก้าดาวก็เป็นคนนอกกฎหมายอะไรเนี่ย ร่างทองนะครับผมโอเคก็มาทำเลยดีกว่าซึ่งตัว damage ผมก็โอเคก็มีบาวล็อกเนาะไอเดี๋ยวจี้ผิดตัวบาวล็อกแล้วก็ตัว บอสมืดนะครับผมแล้วก็นี่มืดอีกตัวหนึ่งก็มีนะก็ตัว damage ก็ค่อนข้างที่จะเก่งอยู่พอสมควรนะครับผมไอดีนี้เกียร์ก็พอมีบ้างนะครับผมแต่ว่าผมขอใส่เป็นแบบเกียร์เซตเดิมไปก่อนก็แล้วกันนะอ่า อ่าให้แบบว่าอ่าลองใส่เป็นแบบ ผู้แบบไม่ค่อยมีเกียร์อะไรประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมใส่แบบนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะลองปรับเปลี่ยน ลองเกียร์ลองอันอื่นลองอันอื่น ที่ผมมีดีกว่านะครับผมนะว่าอันไหนมัน work เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูก็แล้วกันนะครับผมแต่ว่ารอบนี้ผมก็จะใส่เกียร์เป็นแบบนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะโอเคมาไม่พูดมากทำเพลงละ มาทำร่างเก้าดาวเลยดีกว่าสำหรับบอส มืดของเรานั่นเองนะครับผมนี่นะร่างทองนะครับผม มาฮะ โอเค ก็เก็บพวกคงพวกของเนี่ยอ่ารูนมืดกับรูนธาตุแสงแล้วก็อะไรต่างๆอ่ะนะครับผม อะไรนะไอ้น้ำยา น้ำยาสายไปพริบสายพลัง สายว่องไวอะไรเงี้ยผมก็เก็บมาก็เยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อันไหนที่ผมแบบว่าไม่ไม่แบบว่าไม่ทำก็ไม่ทำนะเออไม่ควรทำผมก็ไม่ทำเลยนะผมในส่วนของร่างเก้าดาวเนาะ อ่ะโอเคผมทำมาเรียบร้อยแล้วก็ได้ในส่วนของความสามารถ ฟื้นพลังมานะครับผมนะก็อืมนะ ที่จริงอยากได้ในส่วนของอันนี้มากกว่านะในส่วนของนี่นะครับผม ความสามารถเก้าดาวเนาะก็คือสร้างร่างโคลนผมอยากได้นะครับผมผม อืมอ่ะหาเลยดีกว่ามีอยู่สี่บัตรห้าบัตรก็คือต้องไปแลกเอานะแต่ว่าก็ขอให้ได้ทีเถอะนะจะไปปุ๊บนั่นไงนั่นไงบอกแล้วขอปุ๊บมาปั๊บเป็นไงล่ะ <laughs> โอเค อ่ะถือว่าสวยงามเลยทีเดียวเชียวนะครับผมได้ในส่วนของสร้างร่างคนแบบกดปุ๊บครั้งแรกเลยโอ้โห ไม่รู้อะไรจะดวงดีขนาดนี้นะ ไอ ดี นี้ มา ก่อนที่จะ ไอ ดี ขนาดนี้ขอยัดอัพ อี เอ็กซ์ พี ไปเลยก็แล้วกันนะครับผมนะอ่ะพยายามอัด ในอัดในส่วนของแปดดาวไปให้เยอะๆก็แล้วกันนะครับผมค่อยไปอัดในส่วนของร่างเก้าดาวเนาะ มาพวกตัว Ranger อ่าตู้จะมาจากตู้สิบปีครึ่งเนาะอ่ะก็เป็นพวกตัวนี้เลยนะ ที่จริงจะเก็บไว้ย่อยก็ได้นะผมแต่ว่า อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วยัดมายัดมาอ่าใส่นี่เลยแล้วกัน ใส่ให้ตัวของบอสไปเลยนะครับผมให้หมดแล้วเหรอวะ โอเคผมหมดแล้วผมยังไม่ได้เปิดเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นนะ นี่กบแดงมีสี่ตัวไอ้สามตัวนะแต่ว่าเดี๋ยวผมไปซื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่งให้มันเป็นแม็กก็แล้วกันนะครับผมนะ อ่ากบเก้าดาวค่อนข้างที่จะแจกเยอะเลยในส่วนของเดือนนี้แจกสามตัวเลยนะเพื่อนๆต้องห้ามพลาดเลยนะครับผมอ่ามีในส่วนของทั้งตารางล็อกอินแล้วก็อ่าให้แลกตรงนี้แล้วก็อ่าในส่วนของภารกิจ อ่าประจำวันนะครับผมให้ให้แบบว่าเปิด อะไรนะเปิดไอ้นั่นอะใช่ไหมเปิดไอ้ตู้สิบปีครึ่งให้ได้อยู่จำนวนหนึ่งอ่ะมันก็จะมีแจกให้นะครับผมในส่วนของ กบเก้าดาวนะครับผมนะ ก็ถือว่าแจกเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมนะไอ้รู้สึกว่าจะไม่มีแล้วเหรอวะ <coughs> แปดดาว ไหนดูดิอ่านี่ไงมีอยู่นะฮะผม ไอ้นี่พวกนี้ผมแม็กไปแล้ววอตจระเข้ อันนี้ก็แม็กไปแล้วนะครับผม อันไหนที่เป็นร่างอัลต้าเดี๋ยวผมเก็บไว้สักหน่อยก็แล้วกันนะฮะ เผื่อจะยัดตีบวกใส่ให้มันเป็น บวกเท่านั้นเท่านั้นบวกเท่านั้นเท่าโน้นเท่านี้ได้นะครับผม อ่าเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็แม็กเองนะ ส่วนคิซากิก็ เดี๋ยวก็ค่อยไป ทยอยทยอยใส่ให้มันครบเป็น พี ร้อยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่า เอ่อมันตัวมันไม่ครบแล้วเดี๋ยวค่อยๆยัดกบแดงใส่เพิ่มเติมก็แล้วกันเดี๋ยวมันก็ครบเองนะครับผมผมจะพยายามทำให้มันเป็นร่าง hyper max แล้วก็ครบ พี ร้อยอยู่นะครับผมในส่วนของ ไอ ดี สอง นะครับผม อ่ะก็เก็บในส่วนของตัว พี ร้อยนะเออ ก็จะพยายามให้มันได้เยอะๆแล้วกันในส่วนของ โคโรโบเรนเจอร์นะครับผม <laughs> หลังๆมาก็เลื่อนไปเก็บแล้วแหละอืมจะพยายามทุ่มเทก็แล้วกัน อันนี้คือขนาดทุ่มเทมากก็ยัง อ่าเก็บไม่ครบ <laughs> นะครับผม แล้วก็วัตถุดิบมันก็ไม่พอนะไม่พอไม่พร้อมเลย นะฮะ อ่ามาโอ้โหค่อนข้างที่จะเปลืองพอพอสมควรเลยนะในส่วนของ กบ ในส่วนของตัว Ranger โอ้โห ดูดิ จะยัดตัวอะไรใส่ไปดี รู้สึกจะหมดแล้วเอ้ยยัดตัวบินไปใส่แล้วกัน หรือหรือว่าจะเก็บไว้ปะเก็บไว้ก็แล้วกัน แล้วก็ยัดในส่วนของ ฮิมิเราเก็บไว้ อันนี้เก็บไว้ แล้วก็เลื่อนไป โอ้โห วัตถุดิบผมหมดแล้วเหรอเนี่ย มาร่างเก้าดาวต่อแล้วกัน ร่างเก้าดาว ไอ้นี่ผมเยอะอยู่ หรือว่าหรือว่าไม่เยอะวะ <laughs> พอไหมเนี่ย ถ้าไม่พอเดี๋ยวผม ไล่ยัดในส่วนของตัวอื่นๆก็ได้นะอ่า อ่ะเดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนที่ผมยัดกบเสร็จก็แล้วกัน ยัด อี เอ็กซ์ พี ให้มันเป็น เลเวล max ก็แล้วกัน เดี๋ยวมา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันจะนานนะฮะ เออ <laughs> นะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมนะ โอเคมา เราได้ ยัดตรงนี้เพิ่มเติมไปเลยแล้วกันนะครับผม มีสามตัวแล้วเนาะ เดี๋ยว ก่อนที่จะยัด ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง มาซื้อก่อน มาซื้อก่อน อ่า ลืมลืม อ่าครับผม นี่นี่นี่นะ นี่นะ เก้าดาว หนึ่งชิ้น รับมันเลยนะฮะ อ่า ส่วนอีกหนึ่งร้อยที่เหลือ ผมอาจจะมาแลก รูบี้ หรือไม่ก็ ตั๋วกาชาเพื่อไป แบบว่ารอในส่วนของตู้ อ่า อะไรนะไอ้ธาตุมืดเก่า แสงเก่า อะไรก็ว่าไปนะครับผมนะ ในส่วน ในส่วนของกาชานะ ในส่วนของในส่วนของเพชร ในส่วนของรูบี้เนี่ย ผมก็จะเก็บไว้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ ห้าพันหนึ่ง แล้วนะครับผมนะ ก็โอ้โห ห้าพันหนึ่ง ก็คือแบบ เยอะมากแล้วก็แบบอยากจะมือลั่นอยู่นะ แต่ว่ายัง กัดฟันไปเรื่อยๆแล้วกัน ทนไปก่อน <laughs> ให้ครบถึง เจ็ดพัน ก่อนแล้วกันนะครับผม <laughs> ก็อีกไม่นานแล้วแหละนะครับผม นะ ก็ สู้ๆนะครับผม <laughs> บอกตัวเองนี่แหละ ให้สู้ๆ ไม่ให้ต้องมือลั่นนะครับผม ถ้ามือลั่นมันก็ ไม่ถึงสักทีนะ เจ็ดพัน รูบี้นะครับผมนะ มา เดี๋ยวไปอัพเลยดีกว่านะครับผมนะ โอเค ในที่สุด ก็ max สักทีนะครับผมนะแหม่ไปฟาร์มทั้งจุติเพิ่มไปฟาร์มทั้ง นั่นนี่นู่นเปิดเพิ่มจนได้ให้มันโอ้โห level max นะครับผม <laughs> โอ้คือมันสุดยอดจริงนะครับผมนะคือโคตรเปลืองวัตถุดิบมากๆเลย <laughs> เอาซะตัวผมหายเกลี้ยงเลยนะครับผมนะในส่วนของพวกตัว เอ่อที่ผมแบบว่าเก็บสะสมไว้ นะครับผมมันก็โอ้โห ก็ได้มาทุ่มเทยัดใส่ตัวของบอสเลยนะครับผมนะโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะได้มาก็ ปั้นมาก็โอเคขึ้นเยอะแล้วนะครับผมนะมาเดี๋ยวลองมันนี่ใส่ตรงนี้นี่นะครับผมให้เท่ๆหน่อย นะครับผม โอเคมาไหนดูดิ นี่นะครับผม บอสมืดของเรา เดี๋ยวใส่เกียร์แบบเดิมไปก่อน เดี๋ยวผมค่อย อ่านอกรอบนะหลังไมค์เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมก็ค่อยแบบว่าแบบว่าไปหาปรับกิปรับเปลี่ยนเกียร์ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับผมนะ ลองใส่ เท่าที่ผมมีดูก่อนก็แล้วกัน พวกเกียร์เจ็ดดาวแปดดาวอะไรก็ว่าไปนะครับผมนะ โอเคมา ลองดูสักหน่อยนะครับผมไหนๆก็เป็นร่าง เก้า ดาวสุด ร่างทองสุดสวยสุดอันนี้เลยสุดตึงนะครับผมนะมา ขออนุญาตไม่ปรับทีมไม่ อ่านี่นะ ไม่ใช้ทีมตัวเดียวๆนะ ใช้เป็นแบบนี้ไปเลยนะครับผม โอเคมา โอเค ปล่อยตัวมา นี่ร่างร่างโคลนมาด้วยนะครับผม แล้วก็ไม่ยิงให้ตายสิ ยิงสิ ยิงให้ดูหน่อย ยิงให้ดูหน่อย skill damage ไม่ออกให้เลย <laughs> เออออกแล้ว เปียงโหนี่ <laughs> ข้ามทะลุจอตรงนี้เลย นะครับผมแม่ แต่ก็นั่นแหละนะ คือก็จะ อ่าเบาหน่อยนะครับผมนะ <laughs> ไม่มีในส่วนของค่า อ่าพลังโจมตีนะครับผมนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราเน้นแบบว่าให้มันแบบ ยืนแบบเป็นกลุ่มให้ได้เยอะๆนะครับผมให้มันเป็นแบบว่า damage สะสมได้นะครับผมแล้วก็อาจจะแบบเคลียร์ไปแบบพวกตัวด้านหลังก็ได้ เพราะว่ามันข้ามค่อนข้างที่จะลึกมากๆเลยนะครับผมในส่วนของตัว damage ตัวนี้นะครับผมตัวบอสเนาะมาฮะ พี วี พี เลยดีกว่า อ่าแล้วก็ reset ลีกอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ ช่วง reset ลีกใหม่ๆแบบเนี้ยก็จะมีนี่เห็นไหม ตัวตึงๆทั้งนั้นทีมตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนะอย่างเช่นทีมนี้นะครับผมมาเดี๋ยวลองเล่นดูสักหน่อยแล้วกันนี่ ยิงตัวของ บอสอันนี้สักหน่อยแล้วกันว่าแต่เกียร์มัน <laughs> แต่ก็ช่างมันไม่เป็นไรเราก็ เราเล่นเราเล่นลีกของเราเนาะก็ลีกของเรามันมีทีมประมาณนี้ก็เล่นไปเถอะนะครับผมอืมซึ่งสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์แบบว่า พี วี พี หมุนเวียนเนาะเป็นธาตุไม้นะครับผม อ่ะก็จะ ดีหน่อยนะครับผมนะผู้คนแบบว่าตัวธาตุ <coughs> ตัวธาตุไม้เก่งๆเนี่ยมันเยอะก็จะได้ใช้แบบ ตึงๆเปรี้ยเลยนะครับผมเอเลนอะไรก็ว่าไป ดูเดียสอะไรเงี้ยนะครับผมอืม มาฮะ นี่ ยังไงยังไง บอสของผมยิงเข้าไปนะครับผมค่อนข้างที่จะเถื่อนพอสมควรเลยนะครับผม อ่าปั้นมาผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมนะผมไม่คิดจะผิดหวังเลย ปั้นมาคือได้ใช้แน่นอนนะครับผมเพราะว่า มันเป็น combo ที่ดีด้วยนั่นแหละนะครับผมนะเป็น combo แร่หนืดนะผมก็ใช้เล่นอยู่นะครับผมในส่วนของ ไอ ดี นี้นะครับผมมันก็ได้มาทางนี้ด้วยแหละนะครับผมในส่วนของแร่หนืดนะเออที่เหลือก็แค่หาแบบพวกตัว อะไรที่เพิ่มเติมอีกอ่ะก็อย่างเช่นน่าจะเป็นอ่าบราวไอ้นั่นอ่ะบราวยมทูตแล้วก็บราวอัศวินนะครับผมถ้าได้สองตัวนี้มาก็คือเก่งแน่นอนนะครับผมโหดแน่นอนนะทางทั้งทาง combo แล้วก็ อ่าทั้งแบบอ่า ranger ของเราด้วยนะครับผมที่เหลือก็แค่หาเกียร์ ดีๆมาใส่นะครับผมอย่างเช่นเกียร์ พวกอัปเกรดธาตุอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งผมก็ จะได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมนะ ในส่วนของ ไอ ดี อื่นๆนะครับผมนะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับผมในส่วนของแสงมืดเนี่ย อืม มันต้องวิ่งอย่างเดียวเนาะ ในส่วนในส่วนของเกียร์พวกแบบว่าใส่อัปเกรดธาตุได้เนาะ ก็มันต้องเป็นเกียร์แบบ เป็นเกียร์ของธาตุนั้นๆเนาะ มันถึงจะมีให้เราใส่นะครับผม แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ใส่พวกค่าพลังโจมตีอื่นๆก็ได้นะ มันก็จะแรงให้ให้เราอยู่ แต่ว่าถ้าเราแบบว่าอยากให้มันแรงแบบเปรี้ยงป้างแบบโอ้โหเห็นผลได้ชัดเจนอะไรเงี้ยนะครับผม ดอกเดียวร่วง ดอกเดียวหายก็นั่นแหละ เราต้องใส่อัปเกรดธาตุเนาะ มาเดี๋ยวลอง พี วี พี อีกสักทีมนึงแล้วกัน ขอทีมตึงๆไปเลย โอเค มาลองสุ่มใหม่อีกรอบนึงนะครับผมนะ อ่ะ ทีมนี้เป็นไงบ้าง อืม เดี๋ยวขอหาธาตุแสงเยอะๆสักหน่อยแล้วกัน พวกแสงยิงไกลๆนี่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  ลองดูบาวไก่ทองก็แล้วกัน เอ้ยแต่ว่า เออ ไม่เป็นไร เรามีกันบินนี่นา ไอ ดี สอง เราไม่ต้องกลัว มา นึกว่าจะ นึกว่าเราจะไม่มีกันบินนะ <laughs> โอเค ปกติผมไม่ค่อยเล่น อ่า เจอกับพวกตัวบินสักเท่าไหร่นะครับผมนะ เออ ก็เลยแบบอยากจะหลีกเลี่ยงนะครับผม แต่ว่าลืมไปว่า ไอ ดี สอง ของเราก็มีกันบินที่มันแบบว่าเป็น level max อยู่นะครับผมนะ ก็สามารถกันได้บ้างนะครับผม อืม มาลองดูดิว่าบอสผมจะยิงได้บ้างไหม หรือจะเป็นยังไง โอ้ ทีมเขาคือเก่งแท้นอ อ่ะ พัดไปครับผม แล้วก็ชึบปุ๊บแช่แข็งยิงอัดป้อมเคลียร์สักหน่อยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะไม่ไหวเอานะครับผม สเต็ปนี้ก็คือเป็นการพลิกสถานการณ์นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะพลิกจริงหรือเปล่านะ <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวอมตะ เดี๋ยวโล่เนี่ยไว้กดตอนที่มันไม่ไหวจริงๆก็แล้วกันนะ การบินผม อ่า โห มันบินมาถึงนี่เลยอ่ะ ผลักหน่อยดิ เซลลี่ เซลลี่หมากลุกผมผลักหน่อย โอ้โห กลัวต้อมแตก เอ้ย กันอยู่อยู่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย โอเค ไหนมาดูตรงบอสดิ อ่า ไปอะไรเนี่ย แข็งมาแล้วก็ขอกดเลยแล้วกันนะ รู้สึกว่าจะยิงเคลียร์ได้อยู่นะครับผมในสองตัวธาตุแสงนะ อ่ะเดี๋ยวขอลองอีกสักทีมหนึ่ง ทีมสุดท้ายก็แล้วกันนะ ในสองบอสของผมเนี่ย ยังไงเอ่ย อ่า ปั้นมาจะมีแบบว่าประสิทธิภาพได้แบบดีเยี่ยมหรือเปล่า แค่นี้ผมว่ามันก็ดีเยี่ยมแล้วนะ เออ ทั้งเรื่องของการแบบดาบง damage การข้ามอะไรเงี้ย ที่เหลือผมก็แค่หาต้อง อ่า ต้องหาเกียร์พวกที่มันทำให้มันแรงขึ้นนะ <laughs> นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร เรามีเกียร์แค่นี้เราก็ใช้แค่นี้ก็ได้นะครับผม อ่ะลองทีมนี้ไหม ก็ไม่ดีกว่า ขอเอาแบบว่า max เยอะๆแบบแน่นเปรี้ยไปเลยแล้วกัน อ่ะทีมนี้ไหม <laughs> max เยอะๆก็ไม่มีเลย โอเค ไม่เป็นไร ทีมต่อไป อ่ะทีมนี้เป็นไงบ้าง ค่อนข้างเก่งเลยนะครับผมนะ มีตัวบินด้วยแต่ก็ไม่เป็นไร เรากันน่าจะอยู่นะ โอ้โห ตัวโคตรเก่งเลย โคตรของโคตรเก่ง แม่เกียร์ก็ดีนะเออ สายพลังก็เยอะนะผมธาตุแสงนะเดี๋ยวลอง ลองยิงดูแล้วกันว่าจะไหวไหมในส่วนของบอสมืดของผม มาฮะจัดไปฮะทีมนี้ทีมสุดท้ายเลยแล้วกันนะปิดทีม อันนี้เป็นแบบว่าทีมสุดท้ายไปเลยมาครับผมดูดิ บอสมืดจะจัดการธาตุแสงให้ผมได้หรือเปล่านะมันก็เป็นตัวของสายไหวพริบด้วยนะในส่วนของบอสมืดมันก็สามารถเอามาชนะทาง ในส่วนของสาย พลังได้อยู่นะครับผมสายพลังเนาะมันแพ้ทางในส่วนของสายไหวพริบนะครับผม ก็จะยิงเจาะง่ายหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวบินของเขานะฮะเราก็กันอยู่อยู่แล้วนะครับผมเป็นในส่วนของสลีหมากลุกนะอันนั้นเป็นธาตุไม้นะไอโบบินก็กันอยู่แน่นอนเมื่อกี้เห็นติดหยุดห้าวินาทีแต่ว่าเราก็กันอยู่นะในส่วนของตัวบอสนะครับผมอ่าคอน อ่าในส่วนของความสามารถค่อนข้างที่จะเจ๋งพอสมควรเลยนะเออ กันได้อยู่หมัดเลยนะครับผม อ่าเราขอโนเทพแล้วกันนะฮะอ่าดูดิว่า ยิงมาถึงนี่หรือเปล่านะ เฮ้ยโดนไหมเอ้ยโดนโดนนี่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  โดนถึงหนอนแสงเลยนะอ่า โอเค ก็เกือบเกือบสุดจอได้เลยนะครับผมไม่เกือบละคืออาจจะเกือบก็ได้เพราะว่าในส่วนของการเล่น พี วี พี รอบนี้มันเป็นว่ามันเป็นแบบว่าเป็นรอบธาตุไม้เป็นรอบ พี วี พี หมุนเวียนเนาะมันก็จะอ่าค่อนข้างที่จะแคบด้วยนะครับผมในส่วน ในส่วนของอ่าแมปในส่วนของป้อมเนี่ยมันอยู่ใกล้กันมันจะแคบมันไม่มันไม่ได้กว้างเหมือนแบบว่ารอบ พี วี พี ธรรมดาเนาะก็เลยแบบว่า น่าจะยิงได้อ่าเห็นผลแบบ ข้ามแบบยิงแบบออกมาก็ตายได้อยู่นะครับผมหรือว่า ยืนอยู่ดีๆก็โดนสอยร่วงได้อยู่เหมือนกันนะครับผมพวกธาตุแสงที่ยืนอยู่หน้าป้อมนะครับผมนะโอเคก็ปั้นมาโอเคพอสมควรเลยใช้ได้ดีเลยนะครับผมนะคือติดอย่างเดียวคือโอ้โหโคตรเปลือง วัตถุดิบมาก <laughs> ทำซาเลนเจอร์ในคลังผมหายหมดเลยนะครับผมพวกตัวยิบย่อยนะครับผมที่ผมอ่าสะสมไว้อะไรประมาณนี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรปั้นมาปั้น max มาเก้าดาว max ก็คุ้มค่าแล้วนะครับผมส่วนบอสเอ้ยไม่ใช่ส่วนบาวล็อกนะครับผมเห็นคนอื่นเขาบอกว่าว่ามันโดน nerf โดน ไม่ข้ามใช่ไหมผมว่ามันก็อืมมันก็จริงนะมันไม่ข้ามจริงแต่ว่า ความคิดผมผมก็คิดว่า อ่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วก็มันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่พอสมควรอยู่นะเพราะว่าหนึ่งคอม combo อ่ะมันดีอยู่แล้วนะครับผมนะแล้วก็เรื่องของ damage เนี่ยมันก็ยังได้อยู่โหดอยู่เก่งอยู่นะครับผมนะยังแบบว่า ถ้ามีเกียร์ตึงๆอ่ะผมว่าก็ไม่มีส่งผลปัญหาเลยหรอกมันก็มันก็แค่แบบว่ามีปัญหาแค่ตอนเล่น พี วี พี เนี่ยมันจะแบบไม่ค่อยข้ามหลังเท่าไหร่นะครับผมมันจะ อ่าเห็นน้อยๆนะในส่วนของข้ามสองนะครับผม แต่ว่ามันก็ มันก็ข้ามให้อยู่นิดนึงแหละหรือว่าไม่ข้ามเลยเออถึงไม่ข้ามมันก็ skill มันก็กว้างแล้วมันก็โอเคอยู่นะครับผมนะมันก็ โดยรวมๆเนี่ยมันถือว่าแบบว่าใช้งานได้ดีเลย ถ้ายังจะแบบว่าอยากจะปั้นเป็น max เป็นตัวแรกเป็นตัวแบกทีมยังได้อยู่ไหมก็ผมว่าก็ได้อยู่นะเออนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเปิดในส่วนของ Ranger เดือนนี้ได้นะครับผมรอบนี้ได้เนาะในส่วนตัวบอสเนี่ยผมว่าปั้นบอสก่อนก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเอ้ยเก่งอยู่ใช้งานได้ดีนะแล้วก็บวกกับมีความสามารถใหม่ก็คือในส่วนของป้องกันหยุดห้าวินาทีให้ด้วยก็คือเก่งเลยล่ะเออนะผมห้าวินาทีไม่สามารถทำอะไรได้เลยเมื่อกี้เห็นไหมก็กันได้อยู่หมัดเลยนะครับผมแล้วก็ปล่อยตัวได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมนั้นในส่วนของสร้างร่างโคลนด้วยนะครับผมความสามารถเก้าดาวของผมเนาะก็แม่สุ่มได้เฉยเลยคืออ่ะดวงดีแหละเนาะโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะอ่ะหากเพื่อนๆคนไหนนะยังเปิดไม่ได้อยู่ในส่วนของ Ranger นะครับผมก็ขอให้โชคดีมีชัยขอให้เปิดได้ก็แล้วกันนะเกียร์ก็เหมือนกันด้วยนะตอนนี้ยังมีตู้เพิ่มโอกาสอยู่นะครับผมนะทั้งสองตู้เลยนะทั้งโคโลโบเอ้ยทั้งตู้ Ranger แล้วก็ตู้ของเกียร์นะครับผมนะสามารถเปิดได้เลยนะครับผมนะทั้งเกียร์จันทาเนาะ ก็ใครที่มีงงมีงบก็จัดได้เลยใครที่ไม่มีก็อ่ะรอ พี วี พี รีลีอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันซึ่งรอบนี้มันก็รีแล้วแหละแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะไม่มีบี้พอก็ได้หรืออาจจะมีพอก็อ่ะเปิดได้หรือไม่ก็เก็บได้นะครับผมนะส่วนผมก็จะเก็บนะในส่วนของ ไอ ดี ที่สองกับ ไอ ดี หลักนะครับผมนะก็ นั่นแหละให้ครบ เจ็ดพัน รูปี้นะครับผมเนาะส่วน ไอ ดี อื่นจะเปิดหรือไม่เปิดเดี๋ยวข้อเดี๋ยวก็มาลุ้นดูในส่วนคลิปหน้าก็แล้วกันนะว่าจะ ตัดสินใจทำอะไรยังไงนะครับผมนะหลังไมค์นะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะโอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมผมก็ขอให้เพื่อนๆนี่ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้กันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ